ครับทุกคนขอต้อนรับเข้าสู่ครัวกับผมอีกแล้วนะครับ นี่ วันนี้เราก็จะทำยำปลากระป๋องนะครับ ให้ยายทานด้วย และอีกอย่างหนึ่งก็คือยำหอยดองนะครับ หาอย่างเนี้ยได้อย่างมา ตะไคร้
ครับ
เอามาจากไสล่ะ เรามาจากศาลนี่
นั่นแหละเห็นบ่
นี่เราก็จะเอาใบมะกรูดด้วยครับนี่เอาแค่นี้พอซื้อมา80 บาท <laughs> มาปลูกหน้าบ้าน นี่เอาหัวผักด้วย
เอา
เพิ่นเด้อันนี้ยายซื้อนะครับไม่ยายไม่ได้ปลูกเองนะครับนี่โอเค เรามาเตรียมวัตถุดิบกันครับ โอเคก่อนอื่นมาปอกไอ้เปลือกหอมก่อนนะ ปอกเสร็จแล้วมาปอกตะไคร้ต่อนะครับ เสร็จแล้ว เรามาสับให้มันละเอียดกันครับ โอเค ได้แค่นี้พอนะ อันนี้อีกต่อ
ว่าสิ
และมะกรูดโอเคพี่น้องเสร็จแล้วทีนี้แหละเรามาจัดการปรุงครับ ใส่ปลากระป๋องลงไป ว้าเทไปเลยว้าใส่เครื่องลงไปนะครับครึ่งหนึ่งพออีกครึ่งหนึ่งผมจะใส่ไอ้ยำหอยดองผมนะครับ นี่ด้วยอ่ะนี่ อันนี้ไปเยอะเลย เข้าไปเยอะเพราะยายผมชอบ เอาเผ็ดไหลบ้างเด้อ
บ่
อันนี้เกลือไม่ใส่นะ อันนี้น้ำตาลใส่อยู่
เล็กนิดๆมันจะหวานแต่หวานน่าก็หวานน่ะ
นิดเดียวเพราะว่าไอ้ปลากระป๋องนี่มันหวานของมันอยู่แล้วนะครับนี่ผงชูรสบ้านนี้เน้นผงชูรสนะครับนี่บ้านนี้เด้อบ้านนี้น้ำปลานะครับ1ช้อนโต๊ะ
ไม่ใช่หลายเอ้ยก็ไม่ใช่
น้ำปลา1ช้อนโต๊ะ
มาบักฮาเอ้ยไม่ใส่
ว้าสูตรข่อยไส้เนี่ย
แม่นบ่กินบ่คือกันมั้งวะ
แซ่บบ้อยว่านั่นมานะ
แซ่บอยู่
จบเถอะละอย่าเบ้า <laughs> พริกนะครับพริกใส่ประมาณ1ช้อนโต๊ะ
โอ้ย
แค่นี้พอนะครับยายจะเผ็ด
กินบ่เคยติดกัน
มะนาวนะครับลืมไปใส่มะนาวด้วยบักนาวต้อง2เปียง
โอ้
คือคอมเมนต์ทุกสถานการณ์ให้นี่ก็ได้มะนาว2เปียงนะครับ น้ำเยอะมากเลยมะนาวนี้โอเคทีนี้ว้าหนังขึ้นหลายที่สุดที่ขาดไม่ได้ก็คือข้าวคั่วนะข้าวคั่วใส่
โอ้
ขาดไม่ได้เลยข้าวคั่วใส่เยอะไปเลย
เด็กเฮ็ดให้อีดอน
แค่นี้นะครับ ดูเอาเองนะครับ บ้านนี้ไม่มีการตักตวงนะครับ ไม่มีการตวงให้ดูเอง เพราะว่าพี่น้องเอ๋ยมึงดูไปแต่แซ่บแท้มึงดู เอาละอันนี้เสียซิมดู แซ่บบ่เผ็ดหลาย มาเนี่ยขอมา อันนี้จะเป็นหอยดองนะครับ นี่หอยดองเอามาทำนะครับ เอาไปฝากแม่ที่ต่างประเทศเดียวนะครับนี่มากินนี้พอเพราะว่า ผมก็คงกินคนเดียวแล้ว <laughs> อันนี้ยายกินไม่ได้นะครับ เน้นแค่เครื่องเคียงมันเฉยๆเหมือนเดิมครับการปรุงสองเปียงสองเปียงมะนาวสองเปียงนะครับ การปรุงจัดไปพี่น้อง เครื่องเคียงทั้งหมดนี้ลงไปเลย ไป ไปจัดการข้าวคั่วลงไป นี่พอนะครับ เพราะมันนิดเดียวเองน้ำตาลนิดนึงนะครับเหมือนได้นิดนึงพอดีผงชูรสแค่นี้ละ แล้วก็พริกป่นนะครับ นี่น้ำปลาอย่าลืมน้ำปลานะครับ น้ำปลาค่อยๆนะครับนี่นั่นแหละประมาณช้อนชานะครับ1ช้อนชากับอีกครึ่งหนึ่งว่าพี่น้องไม่แต่แสบแต่เพิ่งดูมีแต่เครื่องมันพุ่นนะพุ่นนะพี่น้องโอ้ยมาเด้อ
กับ
พัวกันแซ่บบ่เนื้อ
แบบ
แซ่บหลายบ่ล่ะ
ลูกมือใส่หัวแล้ว
เว้นเด้นี่นะครับหน้าตาของมัน
มันถือปากมันสั้น
อันนี้เป็น
มันถือปากมันไปไกลๆเด็กทิ
น้ำพริกนะไปซื้อมาจากออนไลน์ นั่นแหละนี่หน้าตาของมันพุ่นนะจำปูเป๊ะแซ่บหลาย
หมักจริงนะ
เอิ้นเด้โอเคไปนะครับคราวนี้อย่าลืมกดติดตามกด subscribe นะครับนั่นแหละลืมกดไลค์ด้วยโอเคบาย